ก็วันนี้นะคะก็ขอจบยูนิคอร์นเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ไม่ใช่ เหมือนเลยนะ ขอบคุณค่ะ ฮะ ยังแม่ รอเล่นน่ะ ขอบคุณค่ะ แหมถ้าร้องเพลงลูกทุ่งแล้วได้เงินเยอะขนาดนี้เนี่ย เล็กน้อยค่ะอันนี้เล็กน้อยเป็นน้ำใจเล็กน้อยๆนะคะต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ <laughs> อุตส่าห์มาในงาน <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฝากเก็บเข้าแบงค์เลยนะคะพี่คะ เป็น แบงค์ที่แบบว่าเก็บ safe หน่อยนะคะ ก็เมื่อกี้ร้องเพลง อะไรนะ <coughs> หางเครื่องใช่ไหมคะแล้วคำสุดท้ายบอกว่าอะไรนะพวงมาลัยใช่ไหมคะวันนี้กินก็มีพวงมาลัยนะคะมามอบให้กับบุคคลสำคัญ3คนนะคะที่ซึ่งเหมือนจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็คอยสนับสนุนกินมาตลอดนะคะ คนแรกนะคะ คือ พี่นันบ้านกรีนแลนด์นะคะที่เป็นแอดมินนะคะเขาคอยอยู่เคียงข้างแล้วก็ตามกรีนมาตลอดนะคะแล้วก็ให้สิ่งดีๆกับกรีนมากมายนะคะเชิญพี่นันเลยค่ะ วันนี้เราจะได้รู้จักกันเลยว่าคนนี้คือพี่นันนะ บ้านกรีนแลนด์เองนะคะพี่นันมานี่เลยค่ะหน้าเวทีเลยค่ะ วู้ตบมือหน่อยตบมือหน่อย แหมบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิจ๊ะ นี่ก็เป็นแบบว่าพวงมาลัยเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งไม่ใช่กินเองที่เตรียมนะคะก็มีผู้ใหญ่หลายๆคนนะคะที่บอกกินมาให้ทำแบบนี้นะคะ ฮะ อ๋อไม่ต้องบอกก็ได้เหรอคะไม่ก็ อ๋อไม่ใช่คือแบบ ไม่กินก็ไม่คิดจริงๆไงว่าวิธีนี้มันก็เป็นวิธีหนึ่งซึ่งแบบว่าเป็น เหมือนเวลาสงกรานต์อะไรเงี้ยใช่ไหมคะที่เรารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เราก็จะมีพวงมาลัยให้อะไรอย่างงี้ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีขนบธรรมเนียมแบบเดิมแล้วแบบประเพณีไทยอยู่แล้วไง คือลืมคิดไปได้ไงใช่ไหมแต่คือมันมีความหมายมากๆอย่างพวงมาลัยพวงนี้ก็มีความหมายมากๆที่จะมอบให้พี่นันนะคะหนูมอบให้นะคะเนื่องในวันเกิดนะคะขอบคุณพี่นันมากนะคะโอ้โหจะกอดถึงไหม ว่าหลังยาวมากหลังกินนะ ตูดโด่งมาก ขอบคุณค่ะ แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะกินยังมีอีก2พวงนะอีกพวงหนึ่งก็คือเป็นของอีกบ้านหนึ่งที่ก็ให้การสนับสนุนกินมาเหมือนกันตั้งแต่กินอยู่ในบ้านจะออกมาจากบ้านนะคะก็ แล้วก็ครบรอบวันเกิดไปแล้วด้วยนะคะก็ของแอดมินบ้านไม้เสียบนะคะพี่กุ้งค่ะ พี่กุ้งอยู่ไหนคะ พี่กุ้งค่ะ อ๋อพี่กุ้งก็มองฝั่งนู้น โอ้ไม่เคยเจอสวัสดีค่ะ เป็นพวงมาลัยเล็กน้อยๆนะคะให้พี่กุ้งนะคะ ขอบคุณนะคะ โถนึกว่าจะไม่มีใครหอมซะแล้ว เมื่อวานนะกินไปงานกรุงศรีมีแต่ผู้หญิงหอมผู้ชาย กินแบบว่าร้างคนมาก <laughs> ต่อไปนะคะก็เป็นพวงมาลัยพวงมาลัยพวงสุดท้ายนะคะ ที่จะมอบให้กับพี่อีกคนนึงนะคะ ที่เขาก็คอยสนับสนุนกินเหมือนกันให้กินมีมินิคอน เล่นคู่มาตลอดนะคะ แล้วก็เป็นมินิคอนอีกหลายๆมินิคอนที่ทำให้กินสามารถได้ฝึกทักษะในการร้องของกินแล้วก็การแสดงบนเวทีนะคะ ต้องขอเชิญพี่ก้อยสามส่วนค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่ก้อย ขอบคุณค่ะโอ้ยมีซองด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ก็เป็น ฮะ เข้าแบงค์นะคะพี่นะไม่ใช่แบงค์พี่นะแบงค์กินบัญชีกิน ก็เขาเรียกว่าอะไรก็เป็นความรู้สึกดีๆนะคะ แล้วก็ความประทับใจอีกภาพหนึ่งนะคะ ที่กินก็ไม่เคยทำเหมือนกัน บอกว่าปีนี้ก็เป็นปีเกิดปีที่2ที่พิเศษแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเพราะว่ากินได้เป่าเค้กนะคะ ก็หลายครั้งเหมือนกันก็ happy มากมีความสุขมากนะคะเมื่อวานถ้าใครได้เห็นจาก คลิปนะคะที่กินไปงานกรุงศรีนะคะ ใครได้ดูบ้างเอ่ยเพราะว่าสนุกมากนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มที่ได้ไปเขาก็สนุกเหมือนกันก็ได้เล่นเกมเล่นอะไรก็ลงเรือดำน้ำสนุกมากเดี๋ยวลองไปหาคลิปดูได้นะคะ มีมินิคอนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้แบบว่ามีแฟนคลับพี่นัทพี่ต้นพี่นัททิวอะไรเงี้ยทุกคนแบบดูรักกันมากแล้วก็ดูเป็นหนึ่งเดียวกันน่ารักมากก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปงานกรุงศรีอย่างนั้นเนาะ คงจะ